รีก่อนแป๊บนึง
อ่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ นี่ให้ชมรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เกี่ยวแม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูว่า รถที่ modify มาแล้วนะครับเขาจะ ทำอะไรมาบ้างครับ นี่จะเป็นคูโบต้า ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า จี เอ็ม อันนี้น่าจะเป็นเกลียวดันนะครับ เกลียวดันทำปากนี่ครับ ตัดปากมาใหม่ ไหนมาดูหน่อยวะ
ฮะ
ไอ้ไอ้นี่ปากเดิมบ่นี่
ตัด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 แล้ว
อ๋ออันนี้ปากตัดแล้ว
ตัดทำไม ของเดิมมันมันจะมาทางนี้นี่ มันแหลม
นี่นี่อยู่กับช่างโค้งนะครับ อ๋อนี่ปากเดิมมันจะมาสูง
อืม
แล้วมันจะโกยข้าวไม่ค่อยเข้าใช่ไหม
มัน
มันเป็นยังไง
ไม่รู้เลยนี่ก็ทำเหมือนรถใหญ่ไง
อ๋อรถใหญ่รถใหญ่มันจะเว้าลงครับ เว้าลงแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว ตัวเก็บข้างคันนาใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้จะเป็นเกลียวดันครับเกลียวแต่งของ ของช่างไหนเกลียวช่างไหน
ช่างคมคริส
คมกริบครับ อันนี้บอกเกลียวดันพันไร่
นี่แหละ
ใช่ไหม
อันนี้ตั้งแต่ตอนเขาทำแรกๆเลยตัวนี้แหละได้เอามา
อืม อันนี้ตอนรุ่นแรกๆครับก็ยังใช้ดีอยู่ครับ
หัวจรวดแมงปองทั้งหมดเลย
อะไรนะ
หัวจรวดกับใบมีดแมงปองทั้งหมด
อ๋อหัวจรวดกับใบมีดนะครับแมงป่อง เพราะว่าของแท้ต้องแมงป่องเท่านั้นครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เอาของพลกินรีมาใส่ราวมันมันจะหนาหนากว่าของ
ตัวไหนนะ
หนากว่าของของศูนย์เออของของเดิมอันนี้ เหล็กมันจะหนากว่ามันมันมันไม่ค่อยหัก อันนี้ใช้มาสองปีแล้ว
ยังลื่นอยู่เลยเหรอ อืม
ถ้าของของข้างนอกแป๊บเดียวมันจะหักนี่หักตรงนี้เลยมันชอบหักตรงนี้
อันนี้ไม่หักใช่ไหม
อันนี้ของของพล แล้วจับน็อต
ปกติมันยิงหมดป่ะ
มันเปลี่ยนง่าย
ปกติมันยิงหมดป่ะ
ใช่อันนี้อันนี้ราวนี่มันเป็นน็อตฝัง
อ๋อ
ใช้ตัวผู้คันเอาเลย
เอามันเป็นเกลียวตัวเมียในตัวครับ
ใช่ ของพรกินรี
เป็นของพรครับ
จะเอามา
เอาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ใช้คูโบต้าอยู่นะครับ แล้วคันนี้คันนี้เหมือนกันไหม
เนี่ยดู เนี่ยดูหัวจรวดนี่
เดี๋ยวเขาจะยกหัวจรวดให้ดูครับ
มันจะชิดเลยดูไหม
ไหน
นี่ดู
เอาถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันจะคมกว่าป่ะ
เนี่ยนี่ดูนี่ มันไม่มีรูไหม
อ๋อมันไม่มีช่องว่าง
ใช่นี่มาดูคนนี้
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะครับอันนี้ของอะไรเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อันนี้ของศูนย์ป่ะ เดี๋ยวเราจะยกเปรียบเทียบให้ดูครับ
อันนี้มันจะห่างกันไหม ดูว่า เนี่ยจะมีรู
อ๋อ อันนี้อันนี้ของอะไร
อันนี้ของ อันนี้ของข้างนอก
อ๋ออันนี้นะ
แต่ราวมันเป็นของธรรมดา
อ๋อมันอ๋อ
มันเป็นน็อตตัวเมีย
ราวนี่มันมีตัวเมียข้างล่างครับ
ใช่ แต่นั่นของพลน็อตน็อตมันจะอยู่ข้างหน้าเราใส่ปุ๊บมันจะชนนี่แหละ
อ๋อ มันดีกว่ากันใช่ไหม
ดีเลยเนาะ
มันดีกว่ากันยังไง
มันตัดดีกว่าเนาะ
ตัดดีกว่าครับอันนี้เกลียวเกลียวตัวเดียวกันบ่เกลียวดัน
อันนี้เกลียวทางไหนไม่รู้
<laughs> อันนี้ติดกับรถมา
ใช่
อ๋อแล้วไอ้นี่
คันนี้ซื้อมาได้สองปีแล้ว
แล้วคันเนี้ย
โอ้คันนี้หลายปีแล้ว
อ๋อ
แต่ยังจวดจวดกว่าคันนี้อีก
คันนี้แรงกว่าบ่
ใช่อยู่ที่คนขับเลย
<laughs> อยู่ที่คนขับครับ <laughs> แล้วไอ้นี่ตัวคอตัวคอเราทำอะไรมาบ้าง
ไหน
คอสปริง
คอสปริง
เหมือนกันไหมคันนี้
เหมือนกัน คันไหนคันนี้
ถ้าเดิมๆมันมีสปริงไหม
ไม่มี
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
มันเป็นตุ๊กตา แต่พอ
เดิมๆมันเป็นยังไง
มันเดิมมันเป็น ลูกปืนติดกับตัวนี้มันเล็กมันชอบแตก
อ๋อมันติดมันติดตัวนั้นเลย
ใช่อันนี้ทำเป็นลูกปืนตุ๊กตา ไม่ค่อยแตกถอดเปลี่ยนง่ายด้วยดึงเอาเลย
ไม่ต้องถอดข้างในครับถอดข้างนอกเอาเลยครับ
ถ้า ถ้าอันเก่ามันจะ ต้องถอดคอออกแล้วค่อยถอดออก
ไอ้ไอ้นี่ถอดง่ายครับ ก็จะมีแต่งปากอันนี้ก็แต่งปากเหมือนกันนะครับ เห็นไหม เหมือนกันเลยสองคัน ตัวเก็บข้างคันนา เดี๋ยวเราจะให้ดูการเก็บข้างคันนานะครับว่า มันจะใช้งานได้ดี
ไปดู
อะไร
ตุดตุด
เป็นไร
ตุดตุดซิ่ง
ตูดซิ่งอ๋อเดี๋ยวแบบไปดูตูดซิ่งไป
มีตุดซิ่งให้ดูด้วย
โมดิฟายยันตูดครับเต็มงานนี้
นี่
เขาบอกว่าเขาขายอยู่นะ โอ้ตูดซิ่งอันนี้ตู้ตู้เราแต่งไหม
เองแหละ
ตู้แต่งอะไรบ้าง
ยกฝาตู้สองนิ้ว
ยกฝาตู้สองนิ้วครับ ก็ได้อีก
ไม่ไม่ได้ตัดเลยดูอะ แต่ยกยกฝาเอา
อ๋อ
แต่บางบางคนก็ตัดอันนี้ไม่ตัดครับ
อันนี้เต็มเลยใช่ไหม
เต็มเลย
โอ้ เต็มมาทำมาใหม่ๆนั่นอีกใช่ไหม
อืม
เพิ่งทำปีนี้บอก ตัวเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนไหมเพิ่งเปลี่ยน
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนปีนี้ครับ อันนี้เหมือนกันไหมคันนู้นเหมือนกันไหม
อันนั้น หลายปีแล้วแรมแล้ว
แต่ก็ทำสูตรเดียวกันใช่ไหม
อันนี้สั้นกว่า
อ๋อเห็นไหม อันนี้มันจะสั้นแล้วครับ มันจะเริ่มฟู่แล้วครับ โอ้ซิ่งนะครับแต่งยันตูดนะครับ อันนั้นขายใช่ไหมคันไหนขาย
ไม่รู้เขาขายคันไหน
เห็นบอกว่าจะขายอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูการเกี่ยวข้าวนะครับว่า จะเกี่ยวคล่องไหม คันนี้จะขับโดย คันโค้งนะครับ
อันนี้เสียงไกลเงียบเงียบกริบ ไม่มีดังกกกเกก
ฟันนะ อ๋อรับประกันครับ
ดังดังแต่โซ่โค
ดังแต่สู้คอตรงปากนี่เงียบเลยใช่ไหม
เงียบเลย
อ่า
มันจะดังแต่โซ่นี่แหละนี่
ก็น่าจะปกติของโซ่คอแหละ ปกติมันดังไหม
ดัง แต่คันนี้ไม่ค่อยดังคันนั้นคันนั้นมันมีตรงกลางไงคันนี้ถอดตัดออกเลย
นั่นน่าจะเป็นกับคนขับครับเลยเลยดัง
ไปพอแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าว
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเกี่ยวข้าวเลยแล้วกันครับ
เราจะเอาข้าวไปขาย ฮะ ไหนครับผม เที่ยงแล้วบอก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เที่ยงแล้วบอก